เอาละฮะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม This Dreamer Gaming Game นะฮะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับการอ่ารีวิวคอนอ่าอะไรนะ Compendium อะไรนะ Compendium อ่าเป็นของงาน Dota ทู Asian ก็เป็นเหมือนแบบคล้ายๆงาน ที ไอ นั่นแหละ อันนี้ก็มีสมุดออกมานะฮะ ก็น่าจะเหมือนกับสมุดเล่มม่วงๆครั้งที่แล้วนะฮะ ผมก็มาลองรีวิวดูว่ามันมีอะไรกัน ว่าหลังจากที่เราจ่ายไป สามร้อย เนี่ย เราจะได้อะไรจากมันบ้างนะฮะ โอเค เราก็ได้หนังสือมานะฮะ ผมเพิ่งกดมาเมื่อกี้เลย โอเค การทำเงินสมบูรณ์นะฮะ ไอ้ส่วนตัวเนี้ย เปิดใช้ไหม เปิดใช้ดีครับ อ่า นะฮะ นี่นี่ก็มีนี่เพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ในส่วนของเคอร์เรียเป็นนกมานะฮะ ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ <laughs> โอเค โอ้แหลกแหลกแหลกนะ แล้วต่อไปก็เป็นของไออ่า เอฟเฟกต์ teleport นั่นเองว่า teleport ก็จะมีมีวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งอย่างนี้ออกมาด้วยนะฮะ อ่า อีกอันนั่นก็คือ อ่ากล่องกล่องที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเป็นจุดขายของ อ่าตัวหนังสือนี้เลยนะฮะ นะ ที่อยากจะถ่ายจริงๆก็คือตัวกล่องนี้เองนะฮะ นี่เรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยนะฮะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากนะฮะ เราจะมาเปิดกล่องนี้เอง อ่า ชิ้นแรกนะฮะ X ว้าแม่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ มีกรงเล็บไฟเกาะอยู่ตรงไหล่ ชิ้นต่อมาครับ เป็นทั้งทั้งหมดทั้งกล่องนี้เป็นกล่อง Immortal หมดเลยนะฮะ ที่เคยเห็นขายอยู่ก็โอ้โห แบบอย่างแพงอ่ะ อ่า ชิ้นต่อไปเป็นปีกของ Queen of Pain นะฮะ โอ้โห นี่ฮะ นี่ชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าเรียกกระแสเลยทีเดียวนะฮะ อ่า Eye Eye of Skadi สวยงามมากรัก แล้วต่อไปเป็น นะ พี เอ โอ้แม่เคยเห็นในตลาด โอ้โห อันสี่พันบ้าบอไปแล้ว แต่ว่าถ้าการมีมีการเปิดแล้วแจกมาอย่างนี้ก็คิดว่าของน่าราคาน่าจะตก แต่ว่าผมคิดว่าผมจะหยิบมาใช้เองนะ อันนี้ก็เป็นของแบบรางวัลโบนัสนะฮะ เป็นสีทองเหมือนเป็นเหมือนอันเดิมนั่นแหละ แต่ว่าสีทองนะฮะ โอเค เอฟเฟกต์ teleport ไม่มีนะโอเค เรามาลองเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ ดูว่าเราจะได้อะไรกับกล่องกล่องนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะแถมมาแค่ตอนซื้อแค่นั้น แล้วต่อจากนั้นมันก็จะเป็นกล่อง Immortal ปกติ จะไม่ใช่ จะไม่ใช่ตัวกล่องนี้อีกแล้วนะฮะ สำหรับการที่เรา level up ไอ้หนังสือนั่นไป โอเคนะครับ เปิดเลย อ่า ลุ้น ลุ้นเกือบได้แล้ว เกือบแล้ว ขอให้สนุกนะ นี่มัน มาแล้ว มาแล้ว โอเค ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ถึงจะไม่ใช่ไอตัว อ่า ตัวสีทองก็ตามนะ แต่ก็ยังสวยงามมากอยู่ดีนะ เราไปดูกัน ไปดูราคาเลยดีกว่า ดูราคาด้านในดีกว่า ดู ดูไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยออกไปดูข้างนอก โอเคนะฮะ ก็ตัวสมุด ดูตัวสมุดดูยังไง นี่ป่ะ อ้าว หายไปไหนวะ โอเค สมุดเด้งหายไปไหนแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวคงมีไอตัว ตัวเนี่ย อ่า ของที่เป็นเจม เจมมีให้ซื้อมาอัพเวลอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปด้วยนะฮะ อุ๊ยติดแมทแดงด้วย